นี่คือพระนามเต็มของกษัตริย์ในราชวงศ์ไทย รัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล อดุลยเดช วิมลรามาธิบดี จุฬาลงกรณราชปริยวรนัดดา มหิตรา นเรศวรวรางกูล ไอสุริยะสันตติวงศวิสุทธิ์ วรุตตมขัตติยศักตอักอุดม จักรีบรมราชวงศนิวิฐ ทศพิธราชธรรมอุกฤษณิบุญ อดุลยกฤษดาภินิหารรังสฤษดิ์ สุสาธิตบูรพาธิการ ไพศาลเกียรติคุณ อดุลยพิเศษ สรรพเทเวศรานุรักษ์ ธัญอัคคลักษณวิจิตรโสภากยะสัพพาง มหาชโนตมงคประนตบาทบงกชยุคน อเนกนิกรชนสโมสรสมมติ ประสิทธิวรยศ มโหดมบรมราชสมบัติ นพปฎลเสวตฉัตราธิฉัตร สรรพรัฐทศทิศวิชิตชัย สกลมไหสวริยัม มหาสวามินทร มเหสวรามาธิราชวโรดม บรมนาถชาติอาชาวไสย พุทธาธิไตยรัตนสรณารักษ์ วิสิตสศักตอัครนเรศรามาธิบดี พระอัฐมรามาธิบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทุกท่านครับ ผมขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอทางช่องของเรามาโดยตลอด ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Infinity File ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ทางทีมงานเราจัดเตรียมไว้ ถ้ามีคำติชม หรืออยากฟังเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ หรือกดเข้าไปดูที่หน้าช่องโดยตรง เพื่อรับชมคลิปอื่นๆ ได้เช่นกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ในวันพรุ่งนี้จะนำเสนอเรื่องราว เจ้าหญิงองค์สุดท้ายของราชวงศ์ของล้านนาครับ สวัสดีครับ